พี่น้อง มื้อนี้ป้าศรี กะสิมาเอาบักฮุงไปตำเนาะ บักฮุงดกดกพี่น้องตาอ่อนซ้อน ดกคักดกแน่ นี่ มะละกอบัดนี้ บักฮุงพันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้เนาะค่ะหน่วยอ้วนๆป้อมๆ แต่ว่ากะดก ตำกินแซ่บแซ่บเนื้อมันกรอบ เนื้อบักฮุงต้นนี้กรอบคัก ไปค่ะไปเก็บบักฮุงกัน แต่ว่าหม่องย่าง หม่องย่างสิเก็บบักฮุงนี่กะ ย่างลำบากจักหน่อยเนาะ บ่อึดดอกบักฮุง บ้านนี้เจ้าของบ้านเพิ่นใจดีดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกให้มาเอาแน่เพิ่นว่าป้าศรีก็เลยสิเอาหน่วยนี้เนาะ หน่วยนี้หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่หน่วยน่าสิแก่แล้ว หน่วยใหญ่มีหลายหน่วยอยู่เด้แต่ว่าก็มีหน่วยน้อยๆนำ สุกก็มีค่ะพี่น้อง นี่ เอาอันนี้เนาะ หักไป วิธีหักบักฮุงเฮ็ดจั่งใด ส่วนมากก็เอาแต่ไม้สอยเอาบัดนี้ แต่ว่าต้นนี้มันเตี้ยก็เลย นี่ได้แล้วเกือบหลุดมือ นี่แหละพี่น้องเอ้ยได้แล้วบักฮุงบัดนี้กะ เฮาก็ไปค่ะไปตำ ตำโจ๊ะโจ๊ะ ตอนเที่ยงพุ่นละจังสิตำเนาะ ขอบคุณเด้อเจ้าของบ้านเจ้าของต้นตำเจ้าของต้นบักฮุงขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพุ่นนั่งถอนหญ้าอยู่พุ่น นั่นแหละเจ้าของ ต้นบักฮุงค่ะ ใจดีดีพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อเพิ่นว่าย่านคอย่านคอต้นมันหักเพิ่นว่า นั่นเนี่ยขี่คอกันอยู่บักฮุงก็ได้ หลายคักหลายแน่